ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้ มาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 สิงหาถึง 15 กันยายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง ฉะนั้นหากคุณรู้ก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ <coughs> มาวิเคราะห์กันว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะครับตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวอาทิตย์ ช่วงนี้ไปตกในเรือนของ <coughs> ปุตตะ แปลว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องอยู่ 2-3 เรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือคุณอาจจะไปต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรลูกของตัวเอง เช่นอาจจะต้องไปทำงานใกล้ชิด หรืออาจจะต้องไปเข้าไปแก้ปัญหาในหลายๆสิ่งหลายอย่าง หรือลูกคุณอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องไปแข่งเดินทางไปประกวดไปชิงรางวัลต่างๆ มันก็ต้องมีเหตุที่ทำให้คุณจะต้องเหมือนเป็น คนที่คอยช่วยเหลือหรือคอยติดตามคอย support ในเรื่องราวต่างๆตรงนี้เกิดขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องของการแข่งขันการประกวดการไปสอบอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้า ลูกคุณอาจจะโตแต่ต้องไปเรียนในต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณแต่ถ้าไป ต้องไปดูหรือว่าต้องไปเฝ้าไปห่วงใยในบางสิ่งบางอย่างที่ลูกของคุณอาจจะดื้ออาจจะทำเรื่องให้คุณต้องกังวลใจต้องซีเรียสก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ฉะนั้น story ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรหรือเรื่องลูกอาจจะเป็นเรื่องของบริวารหรือลูกน้องที่คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มหรืออาจจะต้องไปทดแทนนะครับเพราะว่าลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดทำงานเสียหายหรือลาออกจากงานกระทันหันมาเลยทำให้คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องไปลงมือลงไม้ไปทำงานด้วยตัวเองเป็นหลักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับหรือไม่ก็ตอนนี้อารมณ์ของคุณ อาจจะไม่นิ่งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงคือใครพูดจาไม่เข้าหูอาจจะมีข้อโต้แย้งหรืออาจจะมีความคิดความเห็นไม่ลงรอยกันนะครับอาจจะมีปากมีเสียงกันก็ต้องระวังในช่วงระยะเวลานี้ให้หน่อยเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณมันไปตกในเรือนนี้และจังหวะ2มันเป็นเรือนที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นนิดนึงหลังจากผ่านกลางเดือน มกราคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องนี้ก็จะคลี่คลายลงนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของการงานดูบ้าง ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนช่วงนี้งานของคุณอาจจะมีโอกาสที่คุณจะต้องไปเหมือนเข้าไปเริ่มต้นในหน้าที่ใหม่ตำแหน่งใหม่หรือมีความรับผิดชอบในเรื่องของเนื้องานใหม่ๆเกิดขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องงานก็ยังมองว่าเป็นเรื่องดีโอกาสที่คุณยังได้ทำงานต่อเนื่องอยู่เชื่อมั่นว่ายังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่หรือยังมีงานทำอย่างสม่ำเสมอยังไม่มีเหตุที่จะต้องออกจากงานเปลี่ยนงานนะครับหรืออาจจะหางานใหม่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ <coughs> ยังถือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ ทำงานในตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่หรือในสิ่งใหม่ๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณนะครับแต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระนั่นแปลว่าตอนนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์โครงการในเรื่องของงานเข้ามาซึ่งคุณอาจจะต้องทำ research ข้อมูลทำโปรไฟล์ทำแบบแผนนะครับทำแผนการตลาดของคุณที่อาจจะต้องเริ่มต้นทำในช่วงนี้ถือว่าช่วงนี้อาจจะต้องกระตือรือร้นและก็ขวนขวายในเรื่องของเนื้องานมากขึ้นหน่อยแต่ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องบวกหรือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณยังไม่ได้มีเหตุที่จะต้อง เกิดความเสียหายในเรื่องของเนื้องานแต่อย่างใดก็ยังถือว่าเป็นไปตาม step เป็นไปตามครรลองงานของคุณยังดูเยอะยังดูมากยังมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องถือว่าก็ยังพอไปได้อยู่ในเรื่องของเนื้องานนะครับ หากโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินดูบ้างตำแหน่งการเงินของคุณคือดาวพุธเนี่ยโคจรตกในเรือนชะตาที่เสียนั่นแปลว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี้การเงินของคุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ต้องวางแผนกันให้ดีแต่มันเป็นการจ่ายที่ระยะเวลามันไม่ยาวฉะนั้นมันก็เป็นรายการการจ่ายเฉพาะกิจหรือรายการจ่ายแบบฉุกเฉินซึ่งคุณอาจจะวางแผนได้เอาบางส่วนหรืออาจจะโยกย้ายนะครับเอาเงินที่ยังพอที่จะดึงได้เอามาจ่ายในเรื่องที่มัน จำเป็นหรือ การจ่ายเงินของคุณอาจจะดูความเหมาะสมว่าใช้จ่ายเต็มจำนวนหรือใช้จ่ายเป็นบางส่วนก็ดูว่าบัตเจ็ตคือเงินในกระเป๋าของคุณมีมากน้อยเท่าไหร่ก็ลองบริหารในเรื่องของตรงนี้ดูนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณบริหารได้อย่างถูกต้องพ้นเดือนมกราคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของการเงินก็น่าจะคลี่คลายลงหรืออย่างน้อยก็น่าจะดีขึ้นนะครับมาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับผมอยากจะโฟกัสไว้ที่คนอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตอยู่แล้วนะครับกลุ่มนี้แต่งงานแต่งการมีลูกมีเต้าใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณก็ปกติอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดีแต่ประการใดนะครับอาจจะ เข้ามาช่วยเหลือตามหน้าที่ตามความเหมาะสมใช้ชีวิตก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับมีอะไรคุยมีอะไรปรึกษาก็ปรึกษากันหรือถ้าใครมีหน้าที่มีความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ก็ทำไปตามหน้าที่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นปกติยังราบรื่นอยู่ยังไม่ได้มีเหตุปัญหาให้เกิดความคิดความเห็นความขัดแย้งอะไรซึ่งกันและกันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ที่สุดแล้วมันก็ผ่านไปได้เองนะครับส่วนคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเริ่มต้นดีนะครับมาในระดับหนึ่งแล้วอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้ามา ช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คำ แนะนำคำปรึกษาหารือเป็นเรื่องทุกๆเรื่องที่อาจจะมีการ consult หรือการปรึกษาในช่วงนี้ก็ถือว่าได้แบ่งปันในเรื่องของการ แชร์ความคิดนะครับอาจจะช่วยกันคิดช่วยกันแก้ก็มีความเป็นไปได้ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้กับคนรักกับแฟนคุณเนี่ยยังเป็นไปตามปกติอยู่ก็ยังไม่ได้มีเหตุที่ทำให้ปัญหาเกิดความบาดหมางเกิดความแตกหักแตกแยกแต่อย่างใดก็ยังถือว่ายังสร้างคะแนนไปได้เรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้ดี 100% แต่ก็ยังเป็นไปได้ด้วยระยะเวลาที่อาจจะยาวนานนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรักของคุณตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเหตุนะครับที่จะต้องเกิดปัญหานะครับส่วนดาวโชคลาภตอนนี้หากจะมองว่ามีไหมก็ยังมองว่ายังสุ่มเสี่ยงอยู่ยังไม่ได้เป็น เรื่องที่ดีสำหรับโชคลาภโชคลาภตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดหรืออาจจะยังไม่มีฉะนั้นคุณก็อดทนรอไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าจะถูกหรือจะได้รางวัลใหญ่ตอนนี้ดาวโชคลาภอาจจะยังอยู่ในเรือนอริยังเป็นปัญหาสำหรับตัวของคุณฉะนั้นก็อย่าเพิ่งคาดหวังในช่วงนี้อาจจะเป็นงวดหน้าหรืองวดเดือนถัดไปอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เหมาะสมมากกว่านะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณในตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับเรื่องของสภาพจิตใจสภาพความคิดอาจจะกังวลอาจจะเครียดอาจจะวิตกกังวลแต่ที่สุดแล้วถ้าเราเข้าใจมันใช้สติอย่างมีเหตุมีผลปัญหาเรื่องราวต่างๆก็จะคลี่คลายลงฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้หากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้ในการวางแผนดำเนินชีวิตปี 2564 ที่หมายเลข 0957050163 นะครับ ID Line ก็คือ HOROVIP_789 นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปี 2564 และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ